เทศบาลเมืองบางบัวทอง มุ่งยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาแหล่งเรียนรู้คู่คุณธรรม ส่งเสริมศาสนา กีฬาและนันทนาการ สืบสานฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีดีงาม เพื่อสร้างสรรค์เด็กและเยาวชนสู่สังคมเมืองในยุคดิจิทัล งานกีฬาและนันทนาการ สำนักการศึกษาเทศบาลเมืองบางบัวทอง ภายใต้การดำเนินงานตามนโยบายของผู้บริหาร นำโดย นางกาญจนาเจริญนนทสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง ซึ่งได้เห็นความสำคัญของการกีฬาและนันทนาการสำหรับเด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองบางบัวทอง โดยมุ่งส่งเสริมการจัดกิจกรรมกีฬาและนันทนาการสำหรับเด็กและเยาวชน และจัดให้มีพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมกีฬา กิจกรรมนันทนาการ และพื้นที่การแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง อาคารศูนย์เยาวชน เทศบาลเมืองบางบัวทอง สอง สนามกีฬาวอลเลย์บอลและบาสเกตบอลขนาดมาตรฐาน ลานกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลเมืองบางบัวทอง สาม สนามฟุตบอลภายในโรงเรียนนนทประสิทธิ์วิทยา สี่ สนามฟุตซอล สนามเซปักตะกร้อ ขนาดมาตรฐาน ภายในโรงเรียนนนทประสิทธิ์วิทยา และเพื่อยกระดับการกีฬาและกิจกรรมนันทนาการให้ทันสมัย และเหมาะสมกับสังคมเมือง นางกาญจนาเจริญนนทสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง จึงมอบนโยบายให้ดำเนินการจัดทำลานกีฬาเซิร์ฟสเก็ต และสเก็ตบอร์ด ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงกับลานกีฬาเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองบางบัวทอง อันเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองบางบัวทอง ได้รับการฝึกฝนให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และจิตใจ ให้มีความสุข สอดคล้องกับวิถีชีวิตสังคมเมืองในยุคดิจิทัล